ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง รวมโดยเจ้าหน้าที่ตำรวจด่านตม.เชียงแสนจังหวัดเชียงราย จับกุมตัวนายปกรณ์อายุ 36 ปี ผู้ต้องหาตามหมายจับศาลอาญา สืบเนื่องจากเมื่อวันที่ 30-31 มกราคม 2567 เจ้าหน้าที่ตำรวจกองกำกับการ 2 กองบังคับการปอท.ได้ทำการสืบสวนจับกุมเครือข่ายหลอกลงทุนเทรดหุ้นทองคำน้ำมันผ่านเว็บไซต์ โดยบูรณาการร่วมกันตรวจค้นจับกุมกลุ่มผู้ร่วมขบวนการกระทำความผิดดังกล่าวจำนวนทั้งสิ้น 10 จุด โดยแบ่งเป็นพื้นที่กรุงเทพมหานคร 2 จุด จังหวัดภูเก็ต 6 จุด จังหวัดเชียงราย 1 จุด และจังหวัดหนองบัวลำพู 1 จุด โดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้จำนวน 7 ราย อีกทั้งจากการตรวจค้นของเจ้าหน้าที่ตำรวจได้ทำการตรวจยึดทรัพย์สินที่เกี่ยวข้องกับการกระทำผิดจำนวนหลายรายการ โดยจากการสืบสวนขยายผลทราบว่านายปกรณ์ซึ่งเป็นผู้ทำหน้าที่เกี่ยวกับการลำเลียงบัญชีม้าไปยังกลุ่มนายทุนชาวจีน เพื่อใช้เป็นบัญชีม้าในการก่อเหตุหลอกลวงในลักษณะ call center ที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงได้ทำการสืบสวนขยายผล รวบรวมพยานหลักฐานที่เกี่ยวข้องขออนุมัติหมายจับต่อศาล ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถทำการจับกุมตัวผู้ต้องหาได้ขณะกำลังข้ามแดนไปยังฝั่งประเทศเพื่อนบ้าน จากนั้นจึงได้นำตัวส่งพนักงานสอบสวน กองกำกับการ 2 กองบังคับการปอท.เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย เบื้องต้นผู้ต้องหาให้การปฏิเสธ แต่ยอมรับในข้อเท็จจริง ว่าตนเองเคยทำงานขับรถรับส่งชาวจีน จากสนามบินนานาชาติแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย ไปส่งที่บริเวณจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำบ้านศพรวกตำบลเวียงอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย ประกอบกับตนเองสามารถพูดคุยภาษาจีนได้ จากนั้นได้มีนายทุนชาวจีนขอที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ของตนไป โดยบอกว่าจะส่งพัสดุ ซึ่งภายในเป็นอุปกรณ์โทรศัพท์มือถือ ซิมการ์ดลงทะเบียน และมีการผูกบัญชีธนาคารไทย บัญชีคริปโต พร้อมใช้งาน มาอย่างบ้านของตน และให้นำพัสดุที่ได้รับไปส่งให้กับเครือข่ายของกลุ่มนายทุนจีน บริเวณจุดผ่านแดนถาวรสามเหลี่ยมทองคำ โดยได้รับค่าจ้างครั้งละ 1,000 บาท และทำมาแล้วกว่า 1 ปี ภาพจากกล้องวงจรปิดจับภาพคนร้ายลักษณะรูปร่างสูงผอมสวมกางเกงยีนขายาวสีดำสวมเสื้อยืดสีขาวและสวมเสื้อคลุมฮู้ดสีเทา ขณะเดินลงมาจากห้องพักและเดินออกไปที่บริเวณลานจอดรถด้านหน้าตึกก่อนจะขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์และกดรีโมทกุญแจรถและขับหนีออกไป ผู้สื่อข่าวจึงได้ลงพื้นที่บริเวณจุดเกิดเหตุคอนโดท่าน้ำนนท์คอนโดปาร์คอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีพบกับนายธีรพลธิราศักดิ์อายุ 31 ปีและนางสาวไอรินวงศ์วชิรพงศ์อายุ 30 ปีสองสามีภรรยาที่ถูกคนร้ายหรือนายสิโรดมนุชแดงที่เป็นเพื่อนกับนายธีรพลโดยคนร้ายได้ลักกุญแจรถจักรยานยนต์ยี่ห้อฮอนด้าจีออนโนสีขาวไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนขณะที่ผู้เสียหายนอนหลับและขับหนีออกไปและก็ไม่สามารถติดต่อได้จึงได้เข้าแจ้งความไว้ที่สภ.บางศรีเมือง ซึ่งนางสาวไอรินกล่าวว่าคนที่ขโมยรถไปเป็นเพื่อนของแฟนที่มาขออาศัยอยู่ด้วยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยบอกว่าเดือดร้อนไม่มีที่อยู่ไม่มีงานทำตนจึงให้เข้ามาพักที่ห้องก่อนจะมาก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ซึ่งตนเพิ่งจะออกรถมาไม่ถึง 24 ชั่วโมงแต่ก็มาโดนขโมยและได้ประกาศหากใครพบเบาะแสเจอรถและนำมาคืนได้ก็จะให้เงินรางวัลนำจับจำนวน 10,000 บาท
เป็นเพื่อนของแฟนที่เขามาขออยู่ด้วยเมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมค่ะ เขาบอกเขาไม่มีที่ไป ไม่รู้จะไปไหนอะไรเงี้ย ก็เลยให้เขามาอยู่ ทีเนี้ยพอเขามาอยู่เขาก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ ก็เหมือนแบบไม่ได้หางานไม่ได้อะไรก็มาก็คือให้อยู่รอก่อน แล้วเสร็จทีเนี้ยมาทำเรื่องเรามาทำเรื่องออกรถกันเมื่อประมาณช่วงอาทิตย์ที่แล้ว ทีเนี้ยรถมันยังไม่ได้ ก็รอรถมาอยู่ตลอดก็คือผลอนุมัติมันยังไม่เข้า มันผลอนุมัติมันออกเมื่อวาน ก็คือรับรถเมื่อวาน ตอนบ่าย 2 โมงที่ไปรับรถจากศูนย์ออกมา พอไปรับรถจากศูนย์ออกมาตอนบ่าย 2 โมงก็เอารถไปจอดไว้บ้านแม่ เสร็จแล้วเลิกงาน 3 ทุ่มครึ่งค่ะ ก็ไปเอารถขับมาที่นี่ จะถึงที่เนี่ยประมาณ 4 ทุ่ม ก็คือขึ้นตึกไม่ได้ลงมาอีกเลย พอมาเห็นเขาลงมาอีกทีนึงอะตอนตี 3:50เขามาถึงรถเอารถไปก็คือตอนตี 3:53แล้วคือเขาหยิบกุญแจรถออกจากกระเป๋าแฟนซึ่งตัวเรากับแฟนอะหลับอยู่แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรพอทุกทีเขาก็ถ้าเขาหิวเขาก็จะลงมาเซเว่นแต่ไม่ได้ทันคิดว่า เขาจะมาขโมยรถไปอะไรเงี้ยดูเหมือนเขาก็เฉยๆนะคะเหมือนก็ทำปกติเพราะว่าเขาถือกุญแจออกมาอะไรเงี้ย เดินคือเหมือนเดินออกมาจากตึกในเลี้ยวขวาก่อนเพราะปกติจะจอดรถด้านขวาแต่เห็นรถใหม่ก็เลยเอามาจอดไว้หลังป้อมดีกว่าเผื่อมีอะไรอะไรอย่างเงี้ย เขาก็กดรีโมทอะหารถ คือเหมือนเดินหารถมากดรีโมทจนเขามาเจอว่ารถอยู่ตรงเนี้ยเขาก็เลยขับไปเลยคือรถขับมาได้ประมาณ10 โลเองมั้งออกจากศูนย์มา แล้วก็กลับบ้าน แล้วก็เอามาที่คอนโดเพราะว่าเลิกงานแล้วก็เลยเอาขับกลับมาที่นี่เงินที่ไปดาวน์รถมาก็ไปยืมไปกู้เขามาเหมือนกันก็เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องส่ง แล้วส่วนเรื่องของความคุ้มครองของไฟแนนซ์น่ะ เหมือนก็อาจจะไม่ได้คุ้มครองแบบเราอาจจะต้องส่งไปซะก่อนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันติดปัญหาแบบ เขายังน่าจะรับเรื่องระบบเขาข้างในอะไรอย่างเงี้ย
ถึง24 ชั่วโมง
ใช่ใช่ก็อยากให้เขามาคืนคือวันนี้ก็รอให้เอามาคืนแต่แบบ ถ้าคิดไม่ได้ก็คือถ้าคิดว่าเอารถไปขายแล้วอะคืออยากให้ทำใจไว้เลยว่าหนูก็เอาเรื่องเขาถึงที่สุดเหมือนกันเพราะว่าหนูมีลูกหนูมีภาระที่หนูต้องรับผิดชอบอะ แล้วก็ถ้าใครพบเห็นเขาอะค่ะ ก็คือมีรางวัลนำจับให้10,000 บาท คือชี้เบาะแสได้เลย คือ
รถยี่ห้ออะไรพี่สีอะไรแล้วก็ทะเบียนอะไรคะ
จีออโน่ค่ะสีขาวลูกเอเป็น ABS นะคะทะเบียนยังไม่มีเพราะรถเพิ่งออกมาเลย
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ตำรวจสอบสวนกลางโดยกองบังคับการตำรวจทางหลวงภายใต้การอำนวยการของพลตำรวจโทจิรภพภูริเดชผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางเจ้าหน้าที่ตำรวจสถานีตำรวจทางหลวง 4 กองกำกับการ 2 กองบังคับการตำรวจทางหลวงชุมพร จับกุมตัวนายสุพัฒนารอดสวัสดิ์อายุ 50 ปีพร้อมของกลางเป็นยาบ้าจำนวน 2,801 เม็ดได้ที่บริเวณริมถนนเพชรเกษมบริเวณกิโลเมตรที่ 483 ถึง 484 ตำบลวังไผ่ อำเภอเมืองจังหวัดชุมพร โดยขณะเจ้าหน้าที่ตำรวจทางหลวงชุมพรได้ขับรถวิทยุตรวจการออกตรวจพื้นที่ภายในเขตพื้นที่รับผิดชอบมาถึงบริเวณถนนเพชรเกษมบริเวณกิโลเมตรที่ 483 ถึง 484 ขาล่องใต้ ได้พบรถยนต์ยี่ห้อโตโยต้าสีเทา หมายเลขทะเบียนสเสือชชิง 2855 กรุงเทพมหานคร ขับวิ่งแซงมาด้วยความเร็ว โดยพบพิรุธว่ารถคันดังกล่าวไม่เปิดไฟวิ่ง และไฟท้ายของรถขาด เจ้าหน้าที่จึงได้ทำการตรวจสอบข้อมูลหมายเลขทะเบียนรถในระบบฐานข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ปรากฏว่าไม่พบข้อมูลของรถ เจ้าหน้าที่จึงได้นำรถวิทยุไล่ติดตามเพื่อที่จะทำการขอตรวจสอบ พบนายสุพัฒนารอดสวัสดิ์เป็นผู้ขับขี่ เจ้าหน้าที่จึงได้ขอทำการตรวจค้นตัวและตรวจสอบภายในรถ ผลการตรวจค้นเบื้องต้น พบยาบ้า1เม็ดตกอยู่ที่พื้นวางเท้าด้านซ้าย ฝั่งเบาะที่นั่งผู้โดยสาร จากนั้นเจ้าหน้าที่เชื่อว่าภายในรถน่าจะยังมียาเสพติดซุกซ่อนอยู่ จึงได้ขอตรวจค้นเพิ่มเติมอย่างละเอียด พบบริเวณคอนโซลด้านหน้า มีจอแสดงภาพปิดทับไว้อีกชั้นหนึ่ง มียาบ้าซุกซ่อนอยู่อีก 2,800 เม็ด ซึ่งนายสุพัฒนาให้การยอมรับว่ายาบ้าดังกล่าวเป็นของตน โดยได้เดินทางไปรับยาบ้ามาจากอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และกำลังจะเดินทางกลับบ้านที่อำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร และได้เสพยาบ้ามาก่อนหน้านี้จำนวน 3 เม็ด เจ้าหน้าที่จึงได้นำตัวนายสุพัฒนาไปทำการทดสอบสารเสพติด เบื้องต้นพบว่าปัสสาวะมีผลเป็นบวก พร้อมตรวจยึดของกลางและนำส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองชุมพรดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป พันตำรวจเอกกฤษดาภัทรประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดพิจิตรซึ่งปัจจุบันมีรพสต.ที่อยู่ในสังกัดของอบจ.พิจิตรจำนวน 80 แห่ง มีนโยบายในการส่งเสริมการสร้างศักยภาพและจุดเด่นในการบริหารจัดการดูแลสุขภาพของประชาชนทุกเพศทุกวัย โดยที่รพสต.บ้านทุ่งใหญ่เป็นรพสต.ขนาดกลางมีบุคลากรจำนวน 10 คนและมีนางนิพาเรเรืองเป็นผอ.รพสต.ดูแลประชากร 12 หมู่บ้านของตำบลทุ่งใหญ่กว่า 3,000 คน จึงได้จัดหลักสูตรโรงเรียนผู้สูงอายุที่มีนักเรียนเป็นผู้สูงวัยที่มีอายุ 60-90 ปี รวมตัวกันทำกิจกรรมในทุกวันศุกร์ โดยจะมาร่วมกันทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายและสุขภาพใจด้วยการฝึกปฏิบัติออกกำลังกาย ฝึกสมอง ทำกิจกรรมสันทนาการและนันทนาการ ในหลักสูตร 3 อ คืออาหาร ออกกำลังกาย และอารมณ์ เพื่อให้เป็นผู้สูงวัยใช้ชีวิตในสังคมผู้สูงอายุอย่างมีความสุข มีสุขภาพใจที่สมบูรณ์ ไม่เป็นภาระกับลูกหลาน ช่วยเหลือตนเองได้ตามสมควรที่เหมาะสมกับวัย ฝึกการใช้สมอง ฝึกการใช้ส่วนต่างๆของร่างกายให้ได้ขยับแข้งขยับขายืดเส้นยืดสาย ซึ่งจังหวัดพิจิตรขณะนี้เป็นสังคมผู้สูงอายุ เนื่องจากในแต่ละหมู่บ้านเริ่มมีผู้สูงอายุมากขึ้น คิดเป็นจำนวน 25-30% ของจำนวนประชากร อบจ.พิจิตรจึงส่งเสริมให้รพสต.ทั้ง 80 แห่งในสังกัด จัดการรวมกลุ่มตั้งโรงเรียนผู้สูงอายุขึ้น เพื่อทำกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพกายใจให้แข็งแรง
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน
ท่าเรือแหลมฉบัง เป็นท่าเรือน้ำลึกท่าหลักที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย ให้บริการขนถ่ายสินค้าระหว่างประเทศ บนพื้นที่ 8,600 ไร่ มีพัฒนาการอย่างต่อเนื่องด้วยท่าเรือมาตรฐานขั้นที่ 1 และขั้นที่ 2 โดยเปิดโอกาสให้ภาคเอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการบริหารจัดการ ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัย มีเรือสินค้าและเรือโดยสารระหว่างประเทศผ่านท่า ปีละไม่น้อยกว่า 12,000 เที่ยว มีอัตราการขนถ่ายตู้สินค้ามากที่สุดเป็นอันดับที่ 20 ของโลก และสามารถรองรับเรือสินค้าขนาดใหญ่พิเศษ ระดับซูเปอร์โพสต์พานาแม็กซ์ ท่าเรือแหลมฉบังมีขีดความสามารถรองรับตู้สินค้าได้ไม่น้อยกว่า 11 ล้าน TEU ต่อปี นอกจากนี้ยังรองรับการขนถ่ายรถยนต์ได้สูงสุดถึง 2 ล้านคันต่อปี โดยอยู่ในลำดับที่ 5 ของโลกในปัจจุบัน ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาปรับปรุงแก้ไขปัญหาการจราจรที่เคยแออัดในอดีต ด้วยการขยายเส้นทางให้กว้างขวางขึ้น และสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ รวมทั้งเพิ่มจำนวนช่องประตูตรวจสอบสินค้าให้มากขึ้น จากเดิม 12 ช่องจราจร เป็น 27 ช่องจราจร ส่งผลให้การจราจรเกิดความคล่องตัวขึ้นในปัจจุบัน นอกจากนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการยกระดับการให้บริการที่ช่องประตูตรวจสอบสินค้าส่งออกด้วยระบบ e-matching ที่ช่วยลดขั้นตอนทางด้านเอกสาร สามารถลดระยะเวลาการตรวจสอบตู้สินค้าผ่านประตูอย่างได้ผล ลดเวลาการจอดรอคิว ส่งผลให้รถบรรทุกตู้สินค้าผ่านประตูได้รวดเร็วขึ้น ท่าเรือแหลมฉบังมีศักยภาพของระบบการขนส่งที่เชื่อมโยงไปสู่แหล่งผลิตและส่วนต่างๆ ได้ทุกภูมิภาคทั่วประเทศที่มีความสะดวกในทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นทางบก ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ ในด้านการลำเลียงทางรถไฟ ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาศูนย์การขนส่งตู้สินค้าทางรถไฟขึ้น เพื่อตอบสนองนโยบายรัฐบาล ในการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งจากทางถนนมาเป็นการขนส่งทางราง เพื่อการลดต้นทุนโลจิสติกส์โดยรวมของประเทศ และผลักดันให้ผู้ประกอบการหันมาใช้การขนส่งทางรถไฟให้มากขึ้น โดยออกแบบก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐาน และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ติดตั้งปั้นจั่นชนิดเดินบนรางขนาดใหญ่ ให้สามารถขนถ่ายตู้สินค้าได้คราวละหลายๆขบวนในเวลาเดียวกัน นอกจากนี้ยังมีบริการขนส่งทางน้ำด้วยเรือลำเลียง และเรือเดินทะเลชายฝั่งที่เชื่อมโยงกับภาคใต้ และการลำเลียงทางแม่น้ำสายต่างๆ รวมทั้งแม่น้ำเจ้าพระยา ปัจจุบันได้มีการพัฒนาโครงการท่าเรือชายฝั่งเอขึ้น เพื่อให้บริการขนถ่ายตู้สินค้าสำหรับเรือสินค้าชายฝั่ง และเรือลำเลียงโดยเฉพาะ อันเป็นการสนับสนุนนโยบายการปรับเปลี่ยนรูปแบบการขนส่งทางถนน สู่การขนส่งทางน้ำ และช่วยแก้ปัญหาความแออัดของเรือที่เข้าเทียบท่าเรือแหลมฉบัง ในด้านความปลอดภัย ท่าเรือแหลมฉบัง ร่วมมือกับกรมศุลกากรทำการตรวจสอบตู้สินค้าตามโครงการเมกะพอร์ต โดยการติดตั้งเครื่องตรวจสอบกัมมันตรังสี เพื่อตรวจสอบตู้สินค้าทุกตู้ที่เข้าออกภายในท่าเรือแหลมฉบัง รวมทั้งมีระบบการตรวจสอบสินค้าภายในตู้สินค้า ทั้งทางรถยนต์และรถไฟ เพื่อความปลอดภัยอย่างเข้มงวด ด้วยระบบ Fixed X-ray ด้วยการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพทำให้ผลประกอบการของท่าเรือแหลมฉบังมีอัตราการเจริญเติบโตที่เพิ่มสูงขึ้นปีละประมาณ 5% อย่างต่อเนื่อง และในขณะนี้ท่าเรือแหลมฉบังได้พัฒนาเทคโนโลยีการขนถ่ายตู้สินค้าเข้าสู่ระบบ automation ที่มีระบบการควบคุมในระยะไกลจากห้องควบคุมในตัวอาคารโดยไม่ต้องมีห้องควบคุมอยู่บนตัวเครนอันเป็นระบบที่มีความปลอดภัยและทันสมัยสูงสุดในปัจจุบัน เนื่องจากประเทศไทยเป็นจุดศูนย์กลางในการเชื่อมต่อกับกลุ่มเศรษฐกิจในทวีปเอเชียจากเหนือสู่ใต้ตั้งแต่จีนลงสู่อินโดนีเซียจากตะวันออกมายังตะวันตกตั้งแต่เวียดนามถึงเมียนมาและยังมีตำแหน่งที่ตั้งอยู่กึ่งกลางระหว่างประเทศกัมพูชาลาวเมียนมาและเวียดนามประเทศไทยจึงเป็นตำแหน่งที่ดีที่สุดของการลงทุนเพื่อเชื่อมโยงอาเซียน และเชื่อมโยงโลก รัฐบาลจึงผลักดันพื้นที่ชายฝั่งทะเลตะวันออก โดยการยกระดับขึ้นเป็นระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC ให้เป็นพื้นที่อุตสาหกรรมหลักในยุค Thailand 4.0 และเพื่อการยกระดับประเทศไทยสู่การเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจของเอเชียในทศวรรษนี้ การพัฒนาท่าเรือแหลมฉบังขั้นที่ 3 จึงเป็นส่วนหนึ่งตามแผนยุทธศาสตร์เพื่อเพิ่มศักยภาพเมืองท่าแห่งอนาคตเป็นการตอบสนองนโยบายของรัฐบาลในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านการคมนาคมขนส่งและคมนาคมทางน้ำ สู่ระเบียงเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออกหรือ EEC เพื่อรองรับความต้องการการขนส่งสินค้าทางทะเลระหว่างประเทศที่เพิ่มขึ้นในอนาคตเพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันจากที่สามารถรองรับตู้สินค้าผ่านท่าเรือได้เพียง 11 ล้าน TEU ต่อปี จะเพิ่มขึ้นเป็น 18 ล้าน TEU ต่อปี อันจะส่งผลให้ท่าเรือแหลมฉบังสามารถก้าวเข้าสู่การเป็นท่าเรือที่มีจำนวนตู้สินค้าผ่านท่าเทียบเท่ากับท่าเรือที่ติดอันดับท็อป 10 ของโลกได้ ทุกวันนี้ท่าเรือแหลมฉบังมุ่งเน้นการให้บริการที่ควบคู่ไปกับความเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมที่เรียกว่าท่าเรือสีเขียวโดยดำเนินโครงการผลิตกระแสไฟฟ้าจากทุ่งกังหันบนเนื้อที่ 100 ไร่มาช่วยเสริมระบบพลังงานไฟฟ้ารวมทั้งการใช้เครื่องจักรพลังงานไฟฟ้าเพื่อลดการใช้พลังงานจากเชื้อเพลิง ในด้านความสัมพันธ์กับชุมชน และการจัดการสิ่งแวดล้อมในระดับท้องถิ่น ได้มีการจัดกิจกรรม เพื่อสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนอย่างต่อเนื่อง และร่วมมือกับชุมชน ในการอนุรักษ์ และพัฒนาป่าชายเลน ในบริเวณพื้นที่โดยรอบท่าเรือแหลมฉบัง ในวันสิ่งแวดล้อมโลกเป็นประจำทุกปี ท่าเรือแหลมฉบังในปัจจุบันมิได้เป็นเพียงท่าเรือที่มีมาตรฐานในระดับโลกเท่านั้น แต่ยังมีระบบการขนส่งที่สมบูรณ์แบบพร้อมสรรพสามารถเชื่อมต่อได้หลายรูปแบบ ครอบคลุมทั้งทางบก ทางน้ำและทางราง สมดังตำแหน่งเชิงกลยุทธ์ของท่าเรือแหลมฉบัง เพื่อมุ่งสู่การเป็นท่าเรือชั้นนำระดับโลก เชื่อมโยงโครงข่ายโลจิสติกส์สู่การค้าโลกแบบไร้รอยต่อ
ถ้าเราทำอะไรเพื่อคนอื่น เราจะมองเห็นอะไร ได้เห็นการให้ที่สร้างความหวัง การให้โอกาสคือการเสียสละ ได้เห็นความสุขที่เพิ่มมากขึ้น เราเชื่อว่าทุกความสุขคือการได้รับโอกาสที่ดี ท่าเรือแหลมฉบัง เรามุ่งมั่นเชื่อมต่อทุกโอกาส
สนับสนุนโดย ท่าเรือแหลมฉบัง ศูนย์กลางการขนส่งต่อเนื่องหลายรูปแบบและโลจิสติกส์ของอาเซียน